ต้อนรับสมาชิกใหม่ในครอบครัวด้วยความอบอุ่นสุดหัวใจ คุณแม่สุดแกร่งแห่งวงการบันเทิงบุ๋ม ปนัดดาวงศ์ผู้ดีได้คลอดลูกชายคนที่ 3 เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ณ โรงพยาบาลปิยเวชโดยตั้งชื่อสุดเก๋ว่า น้องอาเธอร์ พร้อมโพสต์ภาพครอบครัวสุดอบอุ่นกับคุณสามีก๊อตอาทิตย์และลูกสาวคนโตน้องอันดามัน ที่มาร่วมยินดีต้อนรับเจ้าตัวเล็กเข้าสู่ครอบครัว งานนี้คุณแม่บุ๋มยังได้เขียนข้อความซึ้งๆฝากแฟนๆไว้ว่า สวัสดีครับทุกท่าน ผมชื่ออาเธอร์ครับอาเธอร์ ผมออกมาดูโลกใบนี้วันพุธที่ 20 พฤศจิกายน 2567 เวลา 18:38 น.ครับผมเป็นเด็กใจร้อนครับ ไม่รอฤกษ์งามยามดีของคุณแม่อีก 10 วันมันช้าไป ผมอยากมาดูโลกใบนี้แล้วครับ ฝากให้พี่ช่วยดูหน่อยครับว่า ผมหน้าเหมือนคุณพ่อหรือคุณแม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ บุ๋มยังเล่าด้วยความปลื้มปริ่มว่านาทีแรกที่ได้เห็นหน้าลูกชายดีใจ จนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เพราะน้องอาเธอร์แข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกอย่าง และยังแอบเล่าแบบขำๆว่าน้องเป็นเด็กเสียงดังมาก แต่เมื่ออยู่ใกล้แม่กลับสงบเงียบแบบน่าเอ็นดู ท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับและเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลามงานนี้ต้องบอกเลยว่า น้องอาเธอร์ ทายาทคนที่ 3 ของบ้านนี้หล่อแบบไม่ต้องสงสัย จะน่าคล้ายพ่อหรือแม่ต้องรอดูกันต่อไปแต่ที่แน่ๆแฟนๆหลายคนเทใจให้ความน่ารักตั้งแต่แรกเห็นแล้ว ชมคลิป วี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 